สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ ก็ยังอยู่กับโอ๊ตที่ตลาดจริงใจนะครับ เป็น อี พี สาม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมงานแสดงสินค้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันมีหลายโซนมากๆนะครับ โซนนี้นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์มีอยู่แล้วนะครับสำหรับโซนนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ขยายเวลาจากบ่ายสองบ่ายสามปิดตลาด แต่ว่า สำหรับวันนี้นะครับ ขยายเวลาเป็น สามทุ่มนะครับ แล้วก็เป็นงานนะคะ เทศกาล กินม่วน ชอบม่วนนะครับเนาะ ก็มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมมาเที่ยวตลาดเจเจวันเสาร์อาทิตย์นะครับ บางทีก็จะมีอ่า เป็นงานประมาณนี้นะครับ จัดบ่อย เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะโปรโมทตลาดด้วย แล้วก็เพื่อที่จะหมุนเวียนรายได้ให้กับแม่ค้าทุกๆร้านด้วยนะครับ ก็ยังอยู่ในโซนของแฟชั่นล้านนาอยู่นะครับ มีของฝากมีกระเป๋า นะครับ โอเชื่อได้เลยว่า พี่ พี เอฟ ซี หลายๆท่านก็ชอบแต่งตัวแนวนี้นะครับ ไม่ซ้ำแบบใครนะครับ ราคาก็อาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่ร้อย บาทขึ้นไปนะครับ จนถึงหลักหลายๆพันนะครับ หลักหมื่นนี่คงไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนที่วันเสาร์อาทิตย์ ก็มีนะครับ เพิ่มขึ้นขยายเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อก่อน ไม่มีตรงนี้นะครับ มีแต่ตรงที่เป็น ใต้ร่มไม้ฉำฉาเท่านั้นนะครับ ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับ ส่วนมากฝรั่งอาจจะไม่ได้ช้อปปิ้งเท่าไหร่นัก นะครับ แต่ว่าเอเชียนะครับชอบช้อปปิ้ง สำหรับเอเชียอาเซียนก็เป็นไปได้ทุกๆประเทศนะครับ ประเทศตอนนี้สายการบินเชียงใหม่นะครับ มีสนามบินนานาชาติที่ไม่ต้องลงที่ดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมินะครับก็มี ประมาณเกือบ ยี่สิบ ประเทศนะครับ ที่บินตรง directly มาถึง ที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่เลยนะครับ มีงานศิลปะด้วยนะครับ น่ารักนะครับ ศิลปินแต่ละคนก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็มีขายในงานในวันถนนคนเดินวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เป็นเป็นร้านเดียวกัน สมมติว่าบ่ายสอง ใช่ไหมครับบ่ายสองขายจากที่นี่ พอถึงเวลา ออก บ่ายสี่ก็ไปตั้งที่ถนนคนเดินนะครับ วันเสาร์และอาทิตย์ด้วยนะครับ ถนนคนเดินวันเสาร์อยู่ที่ถนนวัวลายนะครับ ส่วนถนนคนเดินวันอาทิตย์อยู่ที่ อ่า เริ่มตั้งแต่ขวางประตูท่าแพไปจนถึงวัดพระสิงห์นะครับ มีทุกซอกทุกซอยเลยทีเดียวนะครับ โอ้เป็นคนที่ชอบกระเป๋านะครับ ก็เลยแวะชมครับ อืม แต่โอ๊ตเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าแนวนี้ไม่เปิงไม่เหมาะนะครับ ใส่แล้วดูแก่ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ผอมด้วยนะครับ ถ้าใส่แล้วมันจะโทรมกว่าเดิมนะครับ เคยใส่เคยใส่กางเกงหรือว่าเสื้อแนวผ้าฝ้ายแล้ว อุ้ยชุดสวยจังเลย เหมือนเป็นชุดนอนเนาะ แต่ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นชุดที่เดินออกไปเที่ยวชายทะเลหรือว่านอกบ้าน อันนี้เป็นคล้ายๆผ้าคลุมเนาะ เนื้อผ้าก็สวยนะครับ ชุดนี้ตัวใดครับ
ชุดนี้ตัวในพันห้าเก้าสิบ
พันห้าเก้าสิบอืมเลิศ เป็นแบบเหมือนผ้าคลุม อ๋อมีแบบสองชุดด้านใน
อันนี้ตัวเดียวค่ะ
อ๋อตัวนี้พันห้าเฉพาะตัวนี้พันห้าแต่ว่านั้นเป็น cover นะครับ หรือว่าเสื้อคลุมเนาะ ก็เป็นการออกแบบ ดีเลิศนะครับ อ่าเราไปโซนด้านหลังบ้างนะครับ ห้องน้ำสะอาดและสะดวกสบายมีหลายห้องด้วยนะครับ มีหลายจุดพอสมควรนะครับ จุดนี้หนึ่งจุด แล้วก็ฝั่งโน้นอีกนะครับ ก็ยังเป็นสินค้าแนว อ่า ไม่ไม่ไม่เดิมๆนะครับ แต่ว่าคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าอาจจะ สไตล์นะครับ แตกต่างกันไปแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับว่าจะเลือก แนวไหนนะครับ บางอันก็เป็นมือสองนะคะ บางอันก็ น้อยมาก ส่วนมากจะเป็นมือหนึ่งนะครับ อุ้ยอันนี้ปักมือแน่เลย สวยมากอุ้ยตุ๊กตาแปลกประหลาดจังเลย อุ้ยตัวนี้น่ารักนะครับ สิง สิงโตเนาะ อันนี้ตั้งโชว์หรือว่าขายครับ อ้ายอันนี้ตัวตะไดครับนี่ ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นแบบ แค่เอาไว้โชว์นะครับ เดี๋ยวไปจัดผ้าจัดห้องให้เสร็จก่อนนะครับ คือของตกแต่ง เยอะมากนะครับที่บ้าน อ่า ก็มีทั้งสองฝั่งเนาะ ด้านหลังนี้จะเป็นฟู้ดทรัคนะครับ หรือว่ารถตู้นะครับ อุ้ยอันนี้คันนี้เปิดประทุนเลยทีเดียว เปิดที่หลังตั้งแต่หลังคายืนสะดวกนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเดินชมให้ครบทุกร้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะเป็น Food Center นะครับ อุ๊ย อะไรเอ่ย อ๋อ ลูกชิ้น น่าจะทองทองสุกนะครับ